นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC แม่นกน้อยทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็ มารับบุญกันแต่เช้านะคะ FC เมื่อวานนี้นะคะวันที่ 9 แม่น้องน้อยก็นึกถึงว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนท่านหลวงปู่หลิมท่านโทรมาแม่น้องน้อยไม่ได้รับสายเลยนึกถึงอยู่นะคะเพราะว่าไอมากแล้วก็ไม่สบายเมื่ออาทิตย์ก่อน ก็แวบนึกถึงท่านนะคะเมื่อเช้าวันที่ 9แล้วก็นึกว่าวันที่ 10คือวันนี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของสามีแม่น้องน้อย จะพาสามีไปทำบุญ เชื่อไหมคะ FC นึกปุ๊บภายในวินาทีนั้นนะคะท่านหลวงปู่หลิมโทรเข้ามาค่ะ FC โทรเข้ามาแม่น้องน้อยก็ ยังไม่ได้ทันได้รับสายนะคะสายหลุดไป พอสายหลุดในวินาทีนั้นนะคะท่านมหาธนศักดิ์นะคะท่านเจ้าวาดวัดอรัญญิกนะคะที่แม่น้องน้อยเคยไปให้อาหารปลาไปทำบุญ นะคะก็โทรเข้ามา ในเวลา 11:21 น.พร้อมกัน ทั้งหลวงปู่หลิมและพร้อมทั้งท่านพระมหาธนศักดิ์ค่ะ FC ในเวลาเดียวกันนะคะเป๊ะเลยนะคะสายหนึ่งหลุดไปสายหนึ่งโทรเข้ามาซึ่งแม่น้อยนึกว่า พรุ่งนี้ก็คือวันนี้วันที่ 10นึกเมื่อวันที่ 9นะคะว่าเราวันเกิดสามีเราจะพาไปทำบุญใส่บาตรที่ไหนดีนะก็คือมีที่ไปเยอะแยะนะคะแต่นึกปุ๊บ นะคะท่านหลวงปู่โทรมานะคะซึ่งปกติแล้วท่านจะอยู่ที่ อำเภอวังทองเขตรอยต่อกับอำเภอเนินมะปรางค่ะวัดป่าเขาย่าสร้างนะคะ ท่านก็จะ อยู่ที่นู่นอยู่บนเขา เวลานึกถึงท่านทุกครั้ง จะได้เจอท่านท่านโทรมาว่า โยมนกน้อยมาทำบุญท่านรองผู้บังคับการกองบิน 46 ที่ในเมืองเนี่ยอยู่ตรงไหนจะได้ไปหาเดี๋ยวหลวงปู่จะกลับทำบุญเสร็จจะได้ไปพบกัน แป๊บเนี่ยนึกในวินาทีนั้นนะคะ FC แล้ว เราก็แบบขนลุกเลยว่าพอเรานึกถึงท่านปุ๊บท่านโทรมานะคะแล้วก็เลยกราบนิมนต์ท่านมาที่ออฟฟิศแล้วก็แจ้งให้ท่านทราบว่าเรามีความประสงค์ที่จะยกเสาเอกกันนะคะภายในเดือนกุมภาเนี่ยแต่ในวันที่ 10คือวันนี้คงจะไม่ทันเพราะว่าจะต้องทำการขุดหลุมให้เสร็จเรียบร้อยทุกเสาก่อน21ต้นนะคะก็พี่ชายก็เพิ่งจะขุดไปได้แค่ 6-7 ต้น นะคะก็เลยกราบนิมนต์ท่านนะคะมา เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ผูกผ้าแพรมงคล เสาเอกเสาโทไว้ก่อนนะคะ ท่านก็เมตตานะคะ มาสวดพุทธมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้นะคะ ท่องแผ่เมตตาให้นะคะ ท่าน วัดของท่านหลวงปู่หลิมก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่ 6 ประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่อำเภอ วังทองค่ะ เขตรอยต่อเนินมะปราง แล้วนี่คือท่านพระมหาธนศักดิ์นะคะ ท่าน เจ้าวาดวัดอรัญญิกที่แม่นกน้อยเล่าให้ฟังว่าท่านโทรมาในเวลา 11:21 น.พร้อมกันค่ะ ท่านก็โทรมาเกี่ยวกับเรื่องนะคะ เมื่อสักครู่ที่เห็นเป็น บ้านหลังน้อยหรือว่าศาลนะคะ ซึ่งเราจะไปตั้งให้นะคะ ที่วัดอรัญญิกนะคะ ก็ ท่านก็โทรมาเตรียมความพร้อมก็คือเราก็คุยกันว่า พูดก่อนว่าวันเกิด พูดก่อนที่ท่านจะโทรมานะคะ พูดว่าวันที่ 10 วันเกิดป่าแล้วจะต้องไปเจาะเข็มขุดหลุมเพื่อตั้งศาลนะคะ ที่วัดอรัญญิก แล้วท่านก็โทรมานะคะ ก็คือแม่น้องน้อย ก็พูดแล้วก็คือขนลุกแล้วก็ปิตินะคะ เพราะว่าเรานึกถึงบุญปุ๊บบุญก็มาหาเราค่ะ FC นะคะ ก็ส่งบุญถึง FC ทุกคนด้วยเลยนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของสามีแม่นกน้อยนะคะ ก็เราก็อยู่กันมาเกือบ30 ปีค่ะ FC นะคะ เราจริงๆแล้วแม่นกน้อยเนี่ยเป็นคนที่เห็นครอบครัวบางคนเถียงกันทะเลาะกันอะไรกันนะคะ แม่นกน้อยไม่เคยงอนสามีที่ว่า5 นาที 10 นาทีหรือเป็นวันครึ่งวันไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่าก็อยู่กันมามันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรทุกอย่าง แล้วก็ เรามีอะไรเราก็คุยกันนะคะ ก็อาจจะสนุกสนานแหย่กันบ้างอะไรบ้างแต่แม่นกน้อยเป็นคนที่จะไม่งอนเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ สมาธิเสียเปล่าๆก็คุยกันด้วยเหตุและผลค่ะ มีหยอกล้อเถียงกันบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ ของสามีภรรยาทั่วไป แต่ว่าถ้าจะให้งอนหรืออะไรจะไม่เป็นเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้สมาธิเราเสียค่ะ มีอะไรก็พูดคุยกันค่ะ FC เมื่อสักครู่นี้คลองน้ำก็อยู่หน้าบ้านแม่นกน้อยนะคะ เขาก็จะสูบน้ำระบบไฟฟ้าส่งไปตามนาต่างๆนะคะ ซึ่งน้ำก็จากแม่น้ำน่านเนี่ยนะคะ FC สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ การทำเทือกสวนไร่นานะคะ ที่พิษณุโลกอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ FC แล้วก็มาส่งงานบ้านอาจารย์ทุเรียนนะคะ ฉาบภายนอกภายในนะคะ เรียบร้อยก็จะต้อง อาจารย์ทุเรียนต้องไปเลือกกระเบื้องแล้วนะคะ อาจารย์ค่ะ แล้วก็พามาดูงานนะคะ เรือนรับรองนะคะ ซึ่งภายในเมื่อวานไล่ทาสีแล้วนะคะ วันที่ 9 นี้ช่างหยุดกันหมดทุกคนเลยนะคะ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ FC เราก็เทฟุตบาทนะคะ รอบเรือนรับรองออฟฟิศใหม่
มีลอตเตอรี่มาขายพร้อม
แล้วก็
เอาไหนดูสิคะ
เท โรงรถ แล้วก็เตรียมทำหลังคาโรงรถค่ะ FC
มีลอตเตอรี่มาพร้อมค่ะหน้างานค่ะ FC
เพราะว่า เราก็จะได้มีที่จอดรถได้หลาย ๆ คัน ถึงไม่จอดรถเราก็สามารถที่จะกิจกรรมอย่างอื่นได้นะคะ มีลอตเตอรี่มาทุกวันค่ะ FC
ดูสิคะหน้างานนะมีทั้งพุ่มพวงลอตเตอรี่มีทุกอย่างค่ะ FC
นะ เราก็คนงานอยู่ที่ไหนเขาก็มาค่ะ FC นะคะมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นอาหาร
หน้างาน
ขนมลอตเตอรี่ ผักผลไม้นะคะแม่น้องน้อยก็ไม่ว่านะคะ ก็ตามอัธยาศัยค่ะ ค่ะ ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไปนะคะ ตามอัธยาศัยของพ่อค้าแม่ค้าค่ะ FC นะคะ เรือนรับรองหรือว่าออฟฟิศใหม่แม่น้องน้อยก็อยู่ติดกับสวนดอกดาวเรืองนะคะ ดอกสวนดาวเรืองก็อยู่หลังบ้านนะคะ
2-3 วันนี้ก็เยอะ
อยู่หลังครัว ออฟฟิศใหม่นี่เองนะคะ แม่น้องน้อยก็จะติดเรียกว่าเรือนรับรองซะแล้วนะคะ เพราะว่ามีแขกจะมาเยี่ยมเยือนนะคะ ในวันนี้นะคะ แม่น้องน้อยก็ตื่นเต้น รอคอย <laughs> นะคะ ตื่นเต้นนอนไม่หลับนะคะ FC เหมือนกับท่านทิพวรรณนะคะ เหมือนกันเลย ยานกก็เห่อมากๆนะคะ หลานแฝดจะมาเยี่ยมนะคะ แม่น้องน้อยก็ตื่นเต้นนะคะ เตรียมพื้นที่รอนะคะ อาจจะไม่เสร็จทัน 100% แต่ก็ยังทันนะคะ ที่จะมาได้นำมานั่งเล่นกัน มาเดินเล่นกันค่ะ FC ก็ ส่งงานให้ FC ได้ดูนะคะ ในการทำงานของแม่น้องน้อยในแต่ละวันนะคะ ว่า เราก็วิ่งไปหลายๆหน้างานค่ะ FC ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างตรวจงานส่งงานให้ FC ได้ชมงานได้ชม วันวันหนึ่งแม่น้องน้อยทำอะไรบ้างก็คือผู้สูงวัย FC ค่ะ เราต้องมีอะไรทำ ไม่งั้นเราจะเป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าสมองเราจะเสื่อมได้ จะมานั่งเหงาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้ แล้วก็แม่น้องน้อยก็เป็นคนขี้ดื้อขี้ซนด้วยค่ะ FC ดื้อแล้วก็ซนด้วยค่ะนะคะ อันนี้เป็นเมลอนนะคะ เมลอนญี่ปุ่นนะคะ FC แม่น้องน้อยนำมารับประทาน เมื่อรุ่นที่แล้วก็เคยถ่ายทำให้ดูนะคะ รับประทานแล้วก็เอาเมล็ดเขามาเพาะแล้วเขาก็ขึ้นนะคะ ลูกนั้นก็คือรับประทานแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะเขาก็ขึ้นอีกค่ะ FC นะคะ ก็มีผลมาหลายสิบผลแต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดหรือว่าอยู่ทนแค่ไหน แล้วก็ประคองกันไปเอาเชือกมามัดมาผูกประคองไว้นะคะ กลัวเขาจะหลุดจะร่วงค่ะ FC
ช่างสีเขาจะเข้าแต่เช้า
ต้นนี้เป็นต้นมะม่วง3ฤดูค่ะ FC อยู่หน้าเรือนรับรองหรือว่าออฟฟิศใหม่เนี่ยนะคะ มะม่วง3ฤดูเป็นมะม่วงที่หอมอร่อยแล้วก็ที่สำคัญเขาออกลูกตลอดปีค่ะ FC
เดี๋ยวเขา
พอรุ่นนี้ออกโต
ขายใส่ โลละ10
พอเริ่มแก่รุ่นใหม่เขาก็ออกช่อไล่รุ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้รับประทานทั้งปีแล้วก็ดกมากๆค่ะ FC นะคะมีลูกเป็นพันๆลูกเลยนะคะ น้องชายเขาก็เก็บลูกอ่อนไปขายนะคะกิโลละ10 บาท15 บาท รับประทานคล้ายๆมะม่วงเบานะคะมะม่วงอ่อนเขาไปทำน้ำพริกปลาหวานนะคะเป็นมะม่วงอ่อนแล้วก็ตามอัธยาศัยน้องๆเขานะคะอันไหนที่เขาอยู่สูงเขาก็แก่ก็ได้รับประทานลูกสุกไปนะคะอันไหนลูกอ่อนเขาก็สอยไปชั่งกิโลขายเป็นมะม่วงอ่อน
ได้ขี้หลุมมาไหมนะ
ทำน้ำพริกปลาหวานนะคะแม่ค้าเขาก็รับไปดองขายกันก็มีค่ะเราก็ไม่เป็นไรนะคะตามอัธยาศัยอันไหนที่มันจะพอนะคะเป็นรายได้มาเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อยก็เราก็ปล่อยน้องๆหลานๆเขาไปนะคะเขามีอยู่แล้วก็อะไรที่มันเกิดประโยชน์ได้ค่ะ FC เราก็ไม่ว่ากันนะคะแบ่งปันกันค่ะ มาส่งงานบ้านท่านผู้ตรวจนะคะท่านเก๋ด้วยค่ะ ว่าตอนนี้เราตีฝ้ารอบนอกแล้วนะคะบริเวณชายคา FC เราจะเห็นฝ้าจะเป็นรูระบายนั่นก็คือระบายแคปซูลนะคะ คือให้อากาศได้ถ่ายเทนะคะในระยะเมตร 20เราก็จะใส่1แผ่นเมตร 20ก็จะใส่1แผ่นเพราะว่า เราจะได้มี ช่องระบายอากาศนะคะถ่ายเทไปบนฝ้านะคะทำให้ไม่เกิดความชื้นค่ะ FC นะคะเราก็ทำไว้ทุกหลังเลยนะคะใส่ฝ้าแคปซูลเขาเรียกว่า แผ่นฝ้าแคปซูลสมาร์ทบอร์ดนะคะเพื่อให้ นะคะบ้านเราไม่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ระบบถ่ายเทคือความร้อนจากแสงอาทิตย์ลงมาความชื้นจากชั้นล่างนะคะในชั้นบรรยากาศชั้นล่างดันไปก็จะกลายเป็นเม็ดเหงื่อทำให้เกิดเป็นเชื้อราในใต้ฝ้าได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใส่ฝ้าระบายอากาศนะคะเป็นแคปซูลเข้าไปเพื่อจะทำการถ่ายเทอากาศได้สะดวกแล้วบ้านท่านผู้ตรวจก็ไปเลือกกระเบื้องครบหมดทุกห้องสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ มาส่งชิ้นงานนะคะบ้านท่านกุ๊ดลักนะคะท่านฝรั่งหรือว่าคุณเบียนนาดนะคะที่มาจากเยอรมนีค่ะบ้านคุณตุ๊ก ที่แม่น้องน้อยเล่าให้ฟังว่าปูกระเบื้องข้างสระว่ายน้ำตอนที่ท่านอยู่ต่างประเทศแม่น้องน้อยก็ขโมยปูกระเบื้องผนังรั้วให้นะคะเพื่อ ให้กลมกลืนกับสระว่ายน้ำเพราะว่าเขาจะเป็นสีฟ้าอมน้ำเงินนะคะสีน้ำทะเลอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เจ้าของบ้านเห็นด้านโน้นสวยก็เลยไปสั่งกระเบื้องมาแปะอีกข้างหนึ่งค่ะ FC แปะรั้วอีกข้างหนึ่งแม่น้องน้อยก็ตามใจนะคะไปซื้อให้ไปสั่งให้แล้วก็ บอกให้เลือกภาพชุดมาให้ด้วยนะคะแม่น้องน้อยก็ไปเลือกภาพชุดมาให้อีก4ชุดค่ะเพื่อให้กลมกลืนแล้วก็สวยงามเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งที่แม่น้องน้อยแอบขโมยปูไว้นะคะก็เป็นภาพนกยูงนะคะนกยูงเขาก็บอกว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงแล้วเขาก็จะเป็นคู่ผัวคู่เมียคู่เดียวตลอดชีวิตของเขานะคะอันนี้ก็เป็นตามคำบอกเล่านะคะแม่น้องน้อยไม่ได้เป็นนกยูงค่ะเป็นนกน้อยค่ะ ตามคำบอกเล่านะคะของผู้รู้ท่านเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องประวัติของคู่นกยูงค่ะ เราก็ปูกระเบื้องกัน100 กว่าตารางเมตรนะคะรอบสระว่ายน้ำของคุณกุ๊ดลักค่ะแล้วก็ ตกแต่งสถานที่นะคะแม้กระทั่งเสานะคะเสาอาคารที่ทำที่พักข้างขอบสระเราก็แปะกระเบื้องให้ด้วยแปะกระเบื้องผนังด้วยใส่ภาพชุดด้วยค่ะ FC คือ อยากได้อะไรขอให้บอกนะคะปลูกเรือนตามใจผู้อยู่อย่างที่แม่น้องน้อยพูดเสมอๆนะคะ FC ก็อยากได้อะไรก็บอกอันนี้ก็เป็นรูปช้างมงคลนะคะ แล้วก็เป็นรูปปลานะคะปลาตัวผู้ทั้งหมดปลาคราฟนะคะไม่มีปลาค่าเลยนะคะแล้วก็เป็นภาพนะคะ ปลาการ์ตูนสวยงามนะคะเพราะว่ามีหลานน้อยของท่านอยู่ด้วยนะคะก็น่ารักมากๆท่านก็เอาไว้ให้หลานนะคะได้ดูภาพชุดภาพการ์ตูนด้วยนะคะ FC แม่น้องน้อยก็ แต่งให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเมื่อวันที่9ก็คือแปะให้โดยรอบบ้านทั้งหมดเลยค่ะ FC ส่องถ่ายภาพรั้วของคุณ กุดลักนะคะถ่ายไปถ่ายมาเหนือรั้วขึ้นไปก็มีต้นมะยมเพื่อนบ้าน <laughs> FC น้ำลายหกเปรี้ยวปากค่ะ FC คือน้ำลายเลย ค่ะมะยมดกมากค่ะ FC แล้วก็เปรี้ยวมากด้วยนะคะวิตามินซีสูงเลยค่ะ FC นะคะอยู่เหนือรั้วนะคะรั้วที่อยู่ในต้นมะยมก็เป็นบ้านหมู่บ้านของแม่น้องน้อยนี่แหละค่ะก็คือบ้านแต่ละบ้านเขาก็จะมีรั้วของใครของใครนะคะแต่ว่าเพื่อนบ้านกันนะคะก็มีผลไม้รากไม้ก็แบ่งกันรับประทานค่ะ FC นะคะเอื้อมถึงพอดีพอดี นะคะ กระเบื้องที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ตรงไหนนะคะแปะให้หมดค่ะรั้วค่ะ FC แม่น้องน้อยแปะให้หมดเลยค่ะนะคะเจ้าของบ้านก็ถูกใจอยากทำอะไรก็ทำไป <laughs> นะคะอยากสวยตรงไหนก็แปะไปกระเบื้องที่มีเหลือนะคะก็ไล่แปะกันไปค่ะ FC ก็สวยงามนะคะแม่น้องน้อยก็เป็นคนสนุกแล้วก็ชอบงานตกแต่งออกแบบเพราะว่าบ้านทุกหลังทรงหลังคาการออกแบบต่างๆห้องต่างๆเนี่ย ถ้าการสร้างขายนะคะโดยบริษัทเองเนี่ยแม่น้องน้อยจะเป็นผู้ออกแบบเองทั้งหมด 100% ค่ะนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบออกแบบชอบงานตกแต่งนะคะมันท้าทายสนุกสนานค่ะ FC ค่ะแล้วก็มาส่งเมนูค่ะพอดีผ่านมาตรงเรือนรับรองออฟฟิศใหม่นะคะมีน้อง เขาไปหาปลามาได้เขาบอกพี่น้องน้อยได้ปลาแรดมา1ตัวกิโลกว่าๆเอาไหมอ้าวก็อุดหนุนกันนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ซื้อมานะคะเสร็จแล้วก็เป็นเมนูนะคะปลาแรดนึ่งซีอิ๊วค่ะเย็นนี้นะคะแม่น้อยก็หั่นผักนะคะมีกะหล่ำปีมีผักกาดขาวหั่นรองจานเข้าไว้นะคะแล้วก็มาบั้งปลานะคะบั้งเป็นขีดยาวแล้วเราก็ผ่าให้เป็น ลายข้าวหลามตัดค่ะ FC ทำไมต้องทำอย่างนี้ก็คือเวลานึ่งอ่ะ เขาจะสุกถึงข้างในถ้าเราไม่บั้งเลยนะคะข้างนอกก็จะสุกแต่ข้างในก็จะเป็นเลือดสีแดงๆอยู่เวลามารับประทานนะคะแม่น้อยก็ผ่าเป็น2ซีกนะคะซีกหัวซีกหางอันนี้ที่ต้มอยู่ก็หมูบดค่ะ FC ก็มี น้องหมาน้อยหลายตัวที่บ้านนะคะก็ให้รับประทานกันแบบนี้ค่ะหมูบดต้มปรุงรสพร้อมเลยค่ะ FC แล้วเราก็ใส่จานนะคะมีผักรองจานด้วยนะคะแล้วก็นึ่งค่ะเราก็ เครื่องปรุงของแม่น้องน้อยไม่มีอะไรเลยนะคะแค่ซีอิ๊วขาวเท่านั้นค่ะ ซีอิ๊วขาวหยอดเข้าไปเท่านั้นเลยนะคะ FC พอน้ำปลากับน้ำกับซีอิ๊วขาวเข้ามาปนกันนะคะรสชาติจะหอมหวานพอดีพอดีไม่จืดไม่เค็มจนเกินไปค่ะ FC นะคะเสร็จแล้วเราก็นึ่ง2ชั้นค่ะนะคะก็นึ่งไปจนเนื้อปลาที่เราผ่าบั้งไว้เป็นรอยข้าวหลามตัดเขาจะแยกออกมาให้เราเห็นนะคะสีขาวๆของเนื้อก็คือเห็นว่าสุกแล้วนะคะ FC แค่10กว่านาทีนะคะก็นึ่งสุกเห็นไหมคะน้ำซีอิ๊วขาวกับน้ำจากตัวปลาไหลออกมาเต็มเลยนะคะเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ FC นะคะก็สุกเรียบร้อยหลังจากที่สุกแล้วเราก็เปิดฝาแล้วก็โรยด้วยผักชีกับขึ้นต้นขึ้นช่ายค่ะโรยไปที่บนตัวปลานะคะทั้ง2ถาดค่ะ พอโรยไปเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมเพราะด้านล่างก็จะเป็น ผักกาดขาวกับกะหล่ำปีที่เรารองจานไว้แล้วใช่ไหมคะอันนี้เราก็ โรยผักชีนะคะต้นผักชีกับผักขึ้นช่ายนะคะเป็นการนึ่งซีอิ๊วแล้วเราก็ปิดฝานึ่งอีกประมาณ2นาทีเท่านั้นเองค่ะ FC ก็เป็นอันเสร็จเมนูนะคะปลาแรดนึ่งซีอิ๊วปลาทุกชนิดนะคะนึ่งซีอิ๊วทำอย่างนี้ได้เลยค่ะ FC แต่บางท่านเขาจะไม่นึ่งซีอิ๊วอย่างเดียวนะคะบางท่านบางเมนูบางคนเขาก็ หั่นขิงซอยลงไป นะคะพริกซอยลงไปเต้าเจี้ยวลงไปอันนั้นเขาเรียกว่าเจียนค่ะ FC ก็สามารถที่จะทำได้สูตรนี้แต่ว่าใส่ขิงซอยลงไปใส่เต้าเจี้ยวลงไปก็ได้นะคะ อันนี้แม่น้องน้อยนึ่งซีอิ๊วอย่างเดียวค่ะเสร็จแล้วเราก็ปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะก็คือพริกขี้หนู กระเทียม นะคะ พริกขี้หนูสดกระเทียมค่ะ FC แล้วก็ใบผักชีรากผักชีมะนาวบีบนะคะใส่น้ำปลาเราไม่ได้ใส่ค่ะของแม่น้องน้อยก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลหยดนิดๆค่ะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ FC นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะปลานึ่งซีอิ๊วนะคะสูตรแม่นกน้อยไม่มีอะไรมากมายเลยเพราะว่าตัวซีอิ๊วก็จะทำให้เนื้อปลาหวานแล้วก็หอมส่วนต้นขึ้นช่ายก็จะทำให้มีกลิ่นหอมของปลาค่ะ FC ก็มาเล่าสู่กันฟังสัพเพระต้องขออภัยด้วยนะคะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่นกน้อยมาโดยตลอดไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็ขอให้ FC แม่นกน้อยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลังมีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะแม่นกน้อยจะไปทำบุญวันเกิดให้สามีเมื่อวานก็ทำแล้วซึ่งท่านหลวงปู่มารับบุญนะคะแม่นกน้อยก็ถวายท่านไป10,000 บาทเพราะว่าจะมีบุญท่านจะสร้างห้องน้ำที่วัดก็เลย เป็นบุญอย่างยิ่งเลยที่ท่านมาหาถึงบ้านนะคะบุญมาหาถึงบ้านแม่นกน้อยก็ปลื้มปิติก็ฝากบุญกุศลนั้นส่งถึง FC แม่นกน้อยทุกท่านรับบุญกุศลกับแม่นกน้อยด้วยกันนะคะในวันคล้ายวันเกิดของคุณสามีแม่นกน้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ